สวัสดีครับ วันนี้พบกัน ในคลิปของหลวงปู่ทวดอีกครับผม วันนี้จะนำเสนอหลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีด รุ่นสร้างพยาบาลโคกโพธิ์ นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ครับผม จำนวนการสร้าง เนื้อทองทิพย์นี้ รู้สึกว่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เอาละครับมาดูกัน นี่นะครับพระเทเทยันกล่องครับผมเนี่ยกล่องเทต้องอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ย ด้านบนเนี่ยซึ่งวงกลมนี่จะเขียนว่าสมเด็จ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ครับผม แถวที่สองก็เขียนว่ารุ่นสร้างพยาบาลโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี วันที่ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับอันนี้คือกล่องเทเท พระเทเทครับผมเนื้อทองทิพย์ครับผม อ่า นี่นะครับเตารีดใหญ่ครับผมเตารีดใหญ่น่าจะอยู่แบบนี้ครับผมอ่านี่น่าจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นพระโลนะครับพระโล เนี่ยตรงนี้จะติดก้านเอาไว้เมื่อเอาก้านออกแล้วก็จะเอาตะไบถู ถูเนี่ย ครับผม น่าจะอยู่อย่างนี้ครับผม อ่าเนี่ยมันจะเด้งมาหน่อยนึง เนี่ยตรงเนี้ยจะเด้งไป จะหนาตรงเนี้ย จมูกอย่างสวยเลยครับโด่ง ไม่โดนเลยครับผมจมูกยังสวยวิบเลยครับผม อ่าเห็นไหมครับ นี่ไง ยังสวยวิ่งวิ่งเลยครับผม พระยังไม่ได้ใช้นะครับผม <laughs> เก็บนอนกล่องมาเลยครับผม นี่นะครับดูด้านข้าง อ่าครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่เป็นโค้ดนะครับเป็นตัวยันตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงเนี้ย หลวงพ่อทวดเนี่ยมีมาอีก วัดช้างให้ ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าต้องเป็นโค้ดตอกนะครับ ต้องตอกแบบนี้นะครับ โค้ดจะต้องตอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ทุก ทุกองค์ ตรงนี้จะมีเหมือนกับรอยจิกครับผมรอยจิกตรงเนี้ย อ่าเห็นไหมครับนั่นมันจะแหว่งไปนิดนึงมันจะมีทุกองค์ครับผม ผมได้มาประมาณ นี่องค์ที่สี่ที่ห้าเลยครับผม แต่เป็นเนื้อทองทิพย์นี่องค์ที่สองนี่ได้เนื้อทองทิพย์มาครับผมเนี่ย นี่จะแหว่งครับผม นี่นะครับพระยังไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ องค์นี้ ถ้าใครสนใจอยากจะเช่าบูชาไปนะครับ อ่าผมเปิดราคาให้อยู่ที่ แปดพัน ครับผม แปดพัน นะครับถ้าใครสนใจอยากจะเช่าบูชาก็แอดไลน์มาได้ครับผม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ชื่อเล็กนะครับผม เป็นไงสวยไหมครับ ใครสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ